ธันวาครับ กลับหรือยัง ยังเหรอ
I'm the way I am. Nothing's gonna bring me down. อยากขึ้นสถานะว่ากำลังคบ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ใหม่
บ้านสวนกาแฟนะคะใช่
บ้านสวนกาแฟ ใช่แล้ว
วันนี้เราพาทีมงานแล้วก็น้องธันวาของเรามาเที่ยวนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้สั่งเฟรนช์ฟรายสั่งน้ำสั่งไอติมมากินนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่นี่นะคะเขามีน้ำให้จุ่มเท้าด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาดูน้องทันนะคะ ว่าน้องทันเนี่ยเล่นน้ำสนุกหรือเปล่านะคะ ไปดูสีหน้าของคนเล่นน้ำเย็นกัน
ใช่ อุ๊ย ใครโทรมา
ไม่มันอันนี้
อ๋อเหรอนึกว่ามีกุ๊กกุ้งกุ๊กกิ๊ก
ไม่ ไปทุกคนเราไปดูกัน
<laughs> ใช่พี่หยกสวัสดีค่ะ นี่นะคะพระเอกของช่องเรานะคะ นี่แล้วตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูน้องธันวากันว่าทำอะไรนะคะ นี่สวัสดีค่ะพี่ลิ
สวัสดีค่ะ
น นี่พี่ลินมาเฝ้าน้องๆนะคะ ทุกคน นี่ตอนนี้ธันวากับเกลลี่ก็โอ้โห <laughs> เกลลี่นั่งอย่างนี้เลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าเกลลี่เอาชุดมาเปลี่ยน
อ๋อชุดเราเปลี่ยนใช่ไหมคะธันวาธันวาเปียกหรือยังครับ ธันวาเปียกหรือยังโอ้โห แกล้งน้องแกล้งน้องเดี๋ยวน้องหนาวนะ ตอนนี้เริ่มอากาศเย็นแล้วนะ <laughs> พี่เกลน้ำเย็นไหมคะ
ไม่เย็นหรอกพี่แช่พี่ยังหนาวเลย
อ๋อพี่ลินหนาวเหรอ
แค่แช่เท้ายังหนาวเลย
น้ำเย็นนะเพราะว่าเวลานั่งใกล้ๆเนี่ยคือไออุณหภูมิมันขึ้นมาเลย นี่นะคะ พี่หยกก็ตามมานะคะ อดใจไม่ไหวนะคะ เจ้าขาจุ่มน้ำลงไปเลยก็ได้นะเนี่ย
ลงไปเลย
พี่หยกบอกหนาว หนาว <laughs> ห้ามสาดนะ พี่หยกไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ โอ้ ดูหน้าธันวา ดูหน้าธันวา ธันวาครับ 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 เปียกหมดแล้วเหรอลูก
ตอนแรกๆก็อย่างนี้
<laughs> ธันวาครับ กลับหรือยัง ยังเหรอเดี๋ยวจะทำอะไรต่อ เล่นต่อเหรอครับ เล่นอะไรบอกคุณแม่ก่อน เล่นน้ำโอเค ถ้าตอบแล้วก็เล่นต่อได้ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนเวลาผ่านไป 15 นาทีแล้วเด็กๆก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ สนุกสนานมาก โอ้ดูพี่หยกไปทางนู้นแล้ว พี่ใหม่นะคะอดใจไม่ไหวถึงกับต้องมานั่งอยู่ตรงนี้
นั่งดู
นั่งรอฉันนั่งรออยู่ริมตลิ่ง
นี่นะคะผู้จัดการเรา
ใช่ค่ะตัวเล็กๆมินิ
นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถ่ายติดวิญญาณ โอ้ตายตายทำไงเนี่ย โอ้ยลงไปนั่งจุ่มกันเลยทำมาหนาวไหมคะ ชอบค่ะชอบน้ำเย็น
Me down. Never gonna
ตะบะ ตะบะ
พี่ใหม่ไปเดินสิพี่ใหม่
ไม่เอาเย็นอ่ะ
เย็นเหรอพี่หยกเย็นไหมน้ำ
ตัวแล้ว
ขอขี่หลังได้ไหม
เย็น เย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบโอ้ธันวาไม่หนาวเหรอเย็นเจี๊ยบเลย
โยขอขี่หลังได้ไหม
เฮ้ยพี่หยกใจดี พี่หยกใจดี
อยากขึ้นสถานะว่ากำลังคบหาอยากเป็นแท็กซี่ วันนี้เกลลี่ก็จะสระผมให้ธันวานะคะเธอ
ไปแล้ว สองตายายเอ้ยสองตายายเอ้ยไม่ใช่ สองคู่จิ้นสองคู่จิ้น <laughs> สองคู่จิ้นของเรานะคะ แล้วก็ปล่อยพี่ใหม่เดินมาเอง
เฮ้ย
<laughs> ปล่อยพี่ใหม่เดินมาเอง เออ หนาวหนาวหนาวน้ำเย็นมากขนาดไม่เก็บไม่ได้ลงนะแต่แบบไอน้ำมันเย็นมากเลย หนาวเลยหนาว นี่บรรยากาศดีมากตอนเย็นนะคะคนก็เริ่มมาแล้วก็ทยอยกลับกันนะคะ บรรยากาศดีอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ยกไปไปไป
พี่หยกบอกยกน้ำหนักเถอะพี่ใหม่
ไม่มันมีเซียน
<laughs> มันหัวเราะได้น่าเกลียดมากเลย
เกลียดมาก
พี่หยกบอกรับไม่ได้
เกลียดอ่ะ
หัวเราะ
มันต้องชุดตกน้ำ
นี่นะคะหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะเกลลี่ก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเกลลี่
ใช่
นี่เรากำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านกันไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆด้วยว่ามีอะไรน่าสนใจน่าเที่ยวกันด้วยนะคะ
สนใจก็คือน้ำอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ไปทุกคนตอนนี้พี่หยกอุ้มน้องธันวาไปแล้วนะคะทางด้านนู้นเนาะไปพี่เกียวไปเร็ว
ทุกคนเห็ด
ไปค่ะ <laughs> เกลลี่เจอเห็ด ไปตอนนี้ธันวาเปลี่ยนชุดเหมือนกันแล้วนะคะใส่ชุดแบบพี่เกลลี่เลยใช่ไหมลูก เออไป ไปขึ้นรถกัน
สแกนอย่าสแกนอย่าสแกน
<laughs> อ่ะสแกนสแกนสแกน
แบมือแบมือแบมือ
สแกนด้วย
นี่ธันวาก็เริ่มง่วงนอนฮะ
31มือเย็น
นี่ก็31
จริงเหรอ
ทำไม
31เหรอ
31เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำฉันตกใจ
ตกใจดินึกว่าเป็นไข้
ถ้าไม่เล่นน้ำแล้ว
ถ้าไม่เล่นน้ำแล้วเป็นอย่างนี้ไข้
31นะ จบ
โควิด
จบ
อะไร
คนปกติต้อง34 35
ปกติต้อง3 3 3 3 6
เออ
3 5 3 6
34 35 36เมื่อกี้31ไง
31
นี่ธันวาจะขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน ใช่ เดี๋ยวพาไปดูต้นกาแฟกันนะทุกคนใครเคยเห็นบ้างนี่
ไหนอ่ะ
ต้นกาแฟ
เป็นกาแฟที่ยังไม่ได้คั่ว
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอคะแกะออกมาไม่ได้เป็นสีดำๆหรอพี่ลินใช่ไหม
อันนี้เอาไปตากแดดก่อนแล้วเอาไปคั่ว
อ๋อตากแดดแล้วก็ไปคั่วก็จะได้แบบเม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟ
นะคะ
เราเอาเม็ดหนึ่งไปลองทำ
ไม่ได้ค่ะเราเด็กของเขาไม่ได้
พี่เกล
โอ๊ยฉันมาขึ้นรถแล้วเหรอลูก อ่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย